เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก้ปัญหาโรคเอดส์ขณะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุพบโรคเอดส์ระบาดหนักในกลุ่มชายรักชายนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสู่ทศวรรษที่ 4 นวัตกรรมโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ที่มุ่งประสิทธิผลว่าสถานการณ์โรคเอดส์ซึ่งระบาดในประเทศไทยมากกว่า 30 ปี ปัจจุบันลดลงถึง50%แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหามาตรการป้องกันแก้ไขหยุดการระบาดของโรคโดยน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในโครงการป้องกันโรคเอดส์โดยเฉพาะแนวทางการทำงานซึ่งกำหนดขอบเขตเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งมั่นทำงานด้วยหลักวิชาการและความบริสุทธิ์ใจประหยัดเรียบง่ายและได้ประโยชน์และประสิทธิผลสูงสุดขณะที่นายแพทย์โสภณ เมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาทางสังคมในด้านความเสี่ยงของพฤติกรรมทางเพศโดยพบอัตราการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ลดลงในกลุ่มหญิงบริการแต่กลับเพิ่มในกลุ่มชายรักชายและเยาวชนซึ่งสถานการณ์โรคเอดส์ในรอบปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยติดเชื้อกว่า 8,500 คนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายรักชาย